ทำไมคุณแอนถึงทำหลายคู่คะ
จริงๆแนนตั้งใจทำทุกคู่เลยยกเว้นทองเพราะว่าแนนไม่เคยเล่น Forex แล้วแนนอยากจะรู้ว่าตัวเองถูกชะตากับคู่ไหนขอเจอเนื้อคู่ว่าอันไหนมันมันเยอะน้อยแค่ไหนหรือว่าอันไหนที่แบบเราอ่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันที่หนึ่งเลยที่แนนเจอนะเวลาที่แท่งเทียนมันเป็น bullish มากๆไม่ว่าจะลงหรือว่าจะขึ้นอ่ะปื๊ดเดียวแท่งเดียวอ่ะ volume ช่องที่หนึ่งตามไม่ทันพอเริ่มทำไปสักคู่ที่สองคู่ที่สามเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเป็นหน้างานจริงแนนจะเข้าไหมถ้าเจอหน้าเทรดแบบนี้แล้วก็เวลาที่มันขึ้นเป็น uptrend เลยอะแล้วมันขึ้นไป
ค่ะ
sideway ข้างบนอะสมมุติว่าเวลาที่กราฟมัน run ไปอย่างเงี้ยแล้วเรา back test จริงๆว่าให้กราฟมันค่อยๆเลื่อนมา volume อันที่หนึ่งมันจะไม่ขึ้นไปแตะแปดสิบห้ากับสิบห้ามันทำให้แนนอะเข้าเทรดไม่ได้แต่ถ้าแนนอะมา back test แบบที่ไม่ได้สนใจอะไรอะมันจะขึ้นแปดสิบห้ากับสิบห้าโดยที่เราตัดหน้าจอที่มันเป็นแบบ bullish มากๆออกไปที่มันเป็น uptrend แบบปื๊ดขึ้นไปเลยหรือลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหน้างานจริงๆเจอแบบนี้มาปุ๊บอะ sideway บนหรือ sideway ล่างแนนจะเทรดไม่ได้เลยแล้วก็มีอีกอันนึงที่มันเป็นคำโตๆที่คิดว่าจะได้แบบ สี่ห้าร้อย จุดเลยก็คือหลุดแนวรับหลุด trend line แล้วก็หลุดเส้นม่วงพร้อมกันเปิดลงมาปุ๊บแล้วแนนเข้าได้แนนแนนจะแบบทีเดียวพยายาม back test ตัวเองว่าทำไมเหตุผลเราถึงเข้าตรงนี้แล้วแนนถึงขายที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเทรดมือเทรดกระดาษอะค่ะก็โอเคมันฝึกการรอเนาะต้องรอให้แบบว่าเราจะปิดตรงไหนแล้วมันจะได้แบบได้คุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า